สวัสดีพวกเราชาว Tech Adopt ทุกคนนะครับ คลิปนี้จะมาคุยเรื่องความเดือดร้อนที่เกิดจากการใช้ VMware ของหลายองค์กรที่ผมเจอนะครับ ก็เล่าให้ฟังเพราะว่าเจอประสบการณ์จริงมา ความเดือดร้อนนั้นก็คือเมื่อต้นปีนะครับ ที่เคยเล่าให้ฟังว่า VMware เขามีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของ License บางบางองค์กรเนี่ยนะครับ ใช้เวอร์ชันที่เป็น vSphere Standard Subscription ใช่ไหม แล้วเขาก็ช่วงเมษาเขาก็มาเปลี่ยนแปลงว่าเอ้ย VMware ที่เป็น Standard เนี่ยไม่มีแล้วนะครับจะต้องเป็น VCF VMware Cloud Foundation ใช่ไหม พอเปลี่ยนเป็น Cloud Foundation ปัญหาของมันก็คือนะครับราคามันสูงกระโดดเลย และมันมีminimum เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสอง core license ใช่ไหม นี่คือโจทย์บังคับทำให้หลาย ๆ องค์กรเองเนี่ย ถึงกับ stun แล้วก็ไม่ไม่ต่อ เอ็ม เอ ก็คือใช้ของเดิมไม่มีsupport อะไรพวกนี้ ถ้ามีอัปเดตอะไรต่างๆก็ไม่ได้นะครับ บางองค์กรก็คือต่อทันเมื่อก่อนก่อนเมษายนหลาย ๆ องค์กรอาจจะต่อ เอ็ม เอ ที่เป็น vSphere Standard ทัน แล้วมันก็จะหมดปีหน้า ตอนนี้ทุกคนก็เริ่มมอง solution ว่าเอาและถ้าฉันต่อ VMware ค่าใช้จ่ายมันบานเลยนะครับ ค่าใช้จ่ายตรงเนี้ยเขาก็มองว่าอ้าวถ้าต้องจ่ายปีต่อปีล่ะ มันเยอะเหมือนกันนะนะครับ งั้นหาอะไรมาแทนดีนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆหลาย ๆ คนเจอปัญหาแบบนี้หรือเปล่านะครับ หลาย ๆ องค์กรที่พี่รักเองเนี่ยก็เหมือนเป็น consult ให้ ไม่ใช่แบบเป็นจ้างเป็น consult นะ แต่ความหมายคือนะครับ ได้รับความไว้วางใจแล้วก็สอบถามมาก็เจอคำถามเยอะ เราจะต้องไป solution ยังไงเนี่ย อันนี้ก็ต้องมานั่งดูว่าหนึ่งนะครับ เปรียบเทียบค่าใช้จ่าย และดีไซน์ว่ามีทางเลือกอะไรให้บ้าง อย่างหนึ่งที่พี่รักดีไซน์ให้อย่างนั้นก็คือ Proxmox Proxmox นะครับที่เป็น cluster นะอื่นๆก็มีนะอื่นๆก็มีก็ต้องดูว่าแต่ละองค์กรเนี่ยถนัดและอยากจะใช้อะไร และเราต้องวิเคราะห์cost ระยะยาวรวมทั้งเขาเรียกว่าไอ้roadmap นะไม่ใช่ว่าหนีเสือไปปะจระเข้นะครับถ้าหนีเสือไปปะจระเข้มันก็คงต้องแก้ปัญหาไปเรื่อยๆใช่ไหมครับนะครับแต่ตอนนี้สิ่งที่เห็นชัดก็คือผมเองก็ดีไซน์และขาย solution ที่เป็น Proxmox เยอะขึ้นเยอะขึ้นกว่าแต่ก่อนนะครับ อันนี้ก็เล่าให้ฟังซึ่งพี่รักเองก็ทำ solution พวกนี้อยู่นะ สามารถปรึกษาได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้าเป็น solution อื่นๆ ตอนนี้แน่นอนว่าในตลาดก็ย่อมเดือดร้อนเช่นเดียวกันว่าเจอ vendor เจอ distributor หลายๆรายก็มาคุยให้ฟัง ว่าเขามี solution อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ เพราะเพื่อตอบโจทย์และก็เลี่ยงปัญหานะครับ ส่วนจะเป็น solution อะไรนั้นก็แล้วแต่องค์กรที่จะมอง